โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Global Truck Online นั่นเองโหบอกได้เลยว่ารอบนี้เราเพื่อนโคตรเยอะเลยดูดิ3 4 5 คันเลยนะครับผมโอ้โห ไม่ก็โอ้โหมีคนเดินเฮ้ยมีคนเดินด้วย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนเดินด้วย เราขึ้นรถเพื่อนได้ปะขึ้นไม่ได้นะครับผม โอ้นึกว่าขึ้นได้ว่ะ โอ้5 คัน 1 2 3 4 5 คันนะครับผมโอ้โห วันนี้เดี๋ยวเราจะพาลุงคุณลุง นี่มารับงานกันไปเริ่มกันเลย
Okay.
ตามเพื่อนไปครับผมไปกับเพื่อนเลย โอ้โหไปก็คนโคตรเยอะรอบนี้ เยอะจัดเยอะจัด ของชอบบอกเลยของชอบอุ้ยนู่นข้างหน้ามีอีก โหกี่คนวะเนี่ย2 4 6 8 7 คนนะฮะ แม่ก็เพื่อนไปก่อนละ โอ้ยข้างหน้ามีอีกโอ้โห กี่คันวะเนี่ย โอ้โหรถคันนี้สวยมาก วิตู้โคตรสวย โอ้โหแม่ก็ ไปครับผมไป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 รับงานรับงาน รับงานรับงานรับงาน รอรอรอ รับงานครับผมรับงาน โอเค โอเคโอเคโอเครับงานครับผมรับงานเนียนๆเลยนะเนียนๆรถลุงของเรา โอเครับหางครับรับหาง ให้เพื่อนไปก่อนนะ ตามคิวตามคิว ตามคิวตามคิวไม่ตามคิวแล้วตอนนี้คิวใครก็ได้ตอนนี้ คิวใครก็ได้ตอนนี้ ตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่าโอเค เราตู้คอนเทนเนอร์ครับผมเราจะไม่เอาซ้ำใคร สวย ไปครับ รถลุง รถลุงรถลุงขออนุญาตขออนุญาต โอ้รถสวยมีแต่รถคันที่สวยทั้งนั้นนะครับผม โอ้รถเยอะมาก รถเยอะมาก โอ้กระตุกกระตุก <laughs> โทรศัพท์ร้อน โหสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนโอ้โหรถโชกเด้งโชกเด้ง โอ้ไม่มีใครรอใครเลยเหรอวะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห รถเยอะจัดเลยว่ะ เยอะจนกระตุกเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนนะฮะ มา รอก่อนรอก่อน ให้เพื่อนไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราตามเพื่อนไป นี่อู้หู โอ้รถโคตรเยอะ เยอะจนกระตุกอะคนดู ดูดิ โอ้ my god มาครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ โอ้โห ไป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 เดี๋ยวตามไป ไปเลยไปเลย โอ้โห ไป ยาวๆครับผมยาวๆโอ้ยมันรอมันรอ โอ้ย โทรศัพท์พี่ร้อน ดู โทรศัพท์พี่ร้อนโทรศัพท์พี่ร้อนโทรศัพท์พี่ร้อนเพื่อนรอด้วย เพื่อน โอเค ได้อยู่ เพื่อนไปแล้วนะฮะ ไปจ้า รถลุงครับผมรถลุง ไปครับผมตู้คอนเทนเนอร์ กูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โทรศัพท์กูจะรอดไหมเนี่ย ไหวครับผม เลยไปเลย โหพวกไปโคตรเร็วอะ ไม่รอเลยอะ รถลุงเราสู้ไม่ไหวนะฮะ โหเร็วสุดแล้วเนี่ยรถลุงกู60เองเหรอวะ โอ้โห ขนาดเกียร์10นะนี่ อาจจะขึ้นเนินไหวปะเนี่ย70แล้วนะฮะ ไหวอยู่ไหวอยู่ โทรศัพท์กูไหวอยู่ <laughs> มาเล่นตอนไหนไม่มาเล่นมาเล่นตอนเครื่องร้อนด้วยนะคนดูขออภัยนะฮะ หนุกนานหนุกนาน แต่พวกไปก่อนแล้วอะ ไม่รอเลยนะ ไหนครับผมโอ้รถเขาเร็วนะรถไวโว่ ไวโว่ไวโว่ของเราสแกนเนียตัวเก่าเลย ก็เลยช้าหน่อยโอ้โหบรรยากาศครับ โอ้เช้าๆนะ มีรถตามหลังเรามาไหมไม่มีนะหรือว่ารถเราไม่น่าไปรอเขาเลย <laughs> เพื่อนหนีไปก่อนเลยอะเพื่อน โอ้ยมันยังรอเราอยู่ยังรอเราอยู่ ยังรอเราอยู่ ขนาดวิ่งเต่ายังก็เต่าเลยนะ ไปครับไปครับ มันน่าจะล็อกคันเร่งได้พี่ปวดมือมากเลยตอนนี้ รอด้วยรอด้วย รอคุณลุงด้วย วันนี้เอาคุณลุงมาขี่ครับผมโอ้โหบอกได้เลยเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวจัด วิ่งตู้คอนเทนเนอร์ฮะ ลืมโหลดหน้าว่ะคนดู ขอเติมน้ำมันใช่ปะ พวกเติมน้ำมันไหมไม่เติมว่ะแล้วพวกไปไหนแล้ววะ โอ้โหพวกไปโคตรไกล คนดูพี่ลืมโหลดหน้าแป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่ลืมโหลดหน้า ลืมโหลดหน้านี่ประมาณนี้โอเคไป โหลดต่ำแล้วนะฮะ <laughs> ไปครับผม ซัดเต็มที่นะข้างหน้ามีเนินอีกแล้วว่ะ ที่เก่าเจ้าเดิมของเรา โอ้โห my god my god my god ที่เก่าเจ้าเดิม อุ้ยเรายังไม่ได้ไปรับงานอยู่ที่ป่าเลยนี่หว่า เออว่ะ เรา มารับงานที่ปั๊มน้ำมัน2รอบแล้ว เพราะว่าคนมันมารวมกันอยู่ตรงนี้ไง ถูกไหม นี่แต่ต้องรอดูนะว่าเราจะไปส่งที่ไหน ไม่ได้ดูเลยว่ากี่กิโลเมื่อกี้เนี่ย ดูครับล้อเริ่มเปื้อนแล้วนะ ภาพสวยจริงนะ สวยมาก โทรศัพท์พี่เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มหายร้อนแล้ว เปิดแอร์ยัดอย่างเดียวครับผม <laughs> ตอนนี้ แต่ตอนนี้มันจะขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ไหว ไปครับ ขึ้นไหวไหม ไหวไหมคุณลุง ไหวสิคุณลุง เราต้องไหวนะคุณลุง23 22 21โอ้โห ดูเดือดจัด โอ้โหโอ้โห คุณลุง คุณลุงไหวไหวอยู่โอเค ไหวครับไหวไหวไหว ไหวชิวไหวชิว คุณลุงเราไหวอยู่ นี่เรียบร้อย แต่ทีนี้เราต้องซัดเต็มที่นะ เพราะว่าเนินมันสูงเราไม่น่าจะขึ้นไหวนะครับผม พวกโอ้โหพวกไปถึงนู่นแล้วอะ เรายังตามไม่ทันเลยนะรถลุง โอ้โหพวกไม่รอด้วย ไปทีนี้ จวด จวดจวดจวดไปจ้า ไปจ้า120ไหว ทันอยู่ โอเค โอ้ เจอรถสวนเจอรถสวน <laughs> คนเยอะจัด น้ำมันเรายังมีอยู่นะฮะ โอ้ยตามทันแล้วว่ะ ตามพวกทันละ ขออนุญาตแซง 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 ขออนุญาตแซงลูกระนาดกระโดดไปเลย อุ๊ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะเตลิด เหมือนจะเตลิดอันนี้เหมือนจะเตลิด เหมือนจะเตลิด <laughs> เหมือนจะเตลิดใช่ปะ บีบแต่อย่างเท่ เย็ดเข้เตลิด <laughs> เตลิดครับผมคุณดู อยู่นี่นะนุ่น อยู่นู่นอยู่กับเพื่อนแล้วนุ่น อยู่กับเพื่อนเราเลยนะฮะโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ วันนี้ส่งพร้อมกันเลยนะฮะ เอาเรื่องถึงเร็วเกิน ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงไหนวะ อ้าวส่งคนละที่ ของเราส่งตรงไหนวะนี่นี่นี่ของเราส่งตรงนี้นะฮะ เอาเดี๋ยวเราโชว์ถอยหลังถอยหลังเข้าดีกว่า นี่ถอยหลังเข้าครับผม ขออนุญาตเปิดพามาก โอเค โอ้ ลืมเยอะ ใจเย็นครับลุง ใจเย็นครับลุง ใจเย็นครับใจเย็น อ๋อ <laughs> เยอะผิดเยอะถูกเลยตอนนี้ โอเค พวกอยู่ไหนนะโอ้โหพวกรับงานต่อว่ะคนดู พวกมารับงานต่อว่ะ ขออนุญาตโอ้โหรถติด โทษทีโทษที อุ้ยทำไมพี่ไปเลยวะ โทษทีโทษทีครับโทษทีไปเลยไปเลย เฮ้ยทำไมเกมนี้พี่เอ๋อไปเลยวะคนดู เกมนี้พี่เอ๋อไปเลยวะ โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแม่ <laughs> ไม่น่าห้าวเลยเรา โอเคยาวๆครับ ยาวๆยาวๆเลยไปเลย มันเร็วไง ยาวๆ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 สวยงาม สวยงาม สวยงามเอาขนาดไหนเอาเลยเอา ไม่ใช่เหรอ อะไรวะจะบอกเอาหน้าเข้าพวกสงสัย ว่ามึงจะจอดได้ไหม เราก็หน้าเข้าแล้วนี่หว่า อ๋อจะถอยหลังเหมือนเรา ทำทรง นี่ไงได้แล้วมันต้องเอาหน้าเข้าคนดู เดี๋ยวดูพวกถอยหลังนี่พวกโชว์ถอยหลัง <laughs> พวกโชว์ถอยหลังว่ะคนดูเอาแล้วกูติดอะไรอ่ะชิบหายแล้วคนดูพี่ติด จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> มันออกไม่ได้แล้วมันติดโค้ดหรือติดอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> เฮ้ย part นี้คือแบบ บุกเอานึกจะหลุดก็หลุดอะไรวะ ได้ด้วยเหรอ หลุดแล้วใช่ไหม อ๋อยังไม่หลุด ยังไม่หลุด เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยมันอันเนี้ยชนให้หน่อยเพื่อนชนไม่ได้วะ หรือว่ารถเราเตี้ยวะ ใช่ไหมนี่ไงน่าจะได้คนดูเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน นี่ไง โอ้โห ก็ว่าอยู่ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเพื่อน เพื่อนจะไปไหนต่อเพื่อน <laughs> เพื่อนไปไหนต่อ เสร็จที่เรียบร้อยโอเคครับผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนี่มันก็คอยแบบปรับแก้นะคนดูเราไม่น่าห้าวถอยหลังด้วยมันให้เราหน้าเข้าส่งได้อยู่นะ เพื่อนก็รอถอยมันก็ถอยส่งเหมือนกันแล้วนี่หว่าโอเคครับผมสนุกสนานกันไปนะครับผมสำหรับ part นี้เราเจอกันใหม่ part หน้าผม part หน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง 144p ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย